สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและรับฟังการวิเคราะห์บอลก่อนเกมดูราคาบอลล่วงหน้ากันเป็นประจำกับดูบอลนอนกินทางช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับฝากเอามือน้อยๆไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่หาข้อมูลและผมดูบอลนอนกินกันหน่อยนะครับมีความเห็นต่างหรือคำแนะนำอื่นๆสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยใต้ช่องแสดงความเห็นขอเป็นภาษาที่สุภาพกันด้วยนะครับวันนี้ก็สู่วันศุกร์ที่ 28 เมษายนอาจจะไม่มีบอลคู่ใหญ่นักนะครับแต่ก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจอยู่นะจำนวน 4 คู่นะครับที่ยกมาในวันนี้ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาการวิเคราะห์ฟุตบอลใน 4 คู่ที่โชว์อยู่หน้าจอนี้นะครับขอไปสรุปผลในไลน์เมื่อวานกันก่อนนะครับไลน์พีบอลนอนกินให้ไป 3 คู่เต็งนะครับคู่แรกกะจะเล่นเต็งแมนยูแต่ราคาดูแปลกๆนะครับก็เลยเน้นไปที่สูง 3 ลูกนะครับเพดานสูง 3 ยิงกันไป 2-2 เกิน 3 ลูกก็คือ 4 นะครับกินเต็มกันไปสำหรับสูงแมนยูกับสเปอร์นะครับบินแรกคู่ที่ 2 เล่นไปที่เซบีย่านะครับยังมั่นใจฟอร์มของเซบีย่าที่เก็บชัยได้ต่อเนื่องนะฮะชนะไป0-1 กินเต็มกันไปสำหรับบินที่2นะครับส่วนบินที่3โอ้ผมก็วิเคราะห์กันไปเมื่อวานนะครับในหน้า YouTube ว่าเอเวอร์ตันเป็นสายดึงเกมนะครับน่าจะยันเสมอนิวคาสเซิลได้แต่สุดท้ายก็แพ้ไปแบบราบคาบเลยนะครับ1-4 ในบ้านตัวเองด้วยนะครับบินที่ 3 เสียเต็มนะครับกินเต็มไป 2 เสียเต็มไป 1 ก็ถือว่ายังบวกยังไหวกันอยู่นะครับใครที่ตามในไลน์ก็ยินดีกันด้วยนะครับหากสนใจนะครับรับบินแบบนี้ในทุกๆวันสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับหรือว่าลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างผมแปะไว้ในคอมเมนต์แรกคลิกแล้วก็สแกนเข้าหาผมได้เลยนะครับก็สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วแจ้งเบอร์มาได้เลยนะครับว่าแล้วทีมงานก็จะติดว่าเป็นสมาชิกแล้วก็รอรับทุกคืนได้เลยนะครับผมส่งให้ส่วนตัวติดแท็กแล้วก็ส่งไปนะครับแล้วขอไปสรุปผลในหน้า YouTube ด้วยนะครับเมื่อวานว่าวิเคราะห์ไปยังไงผลเป็นยังไงนะครับเมื่อวานผมให้ทางคู่เอเวอร์ตันอาร์นิวคาสเซิลนะผมก็วิเคราะห์ไปตามหน้าเกมนะครับว่าเอเวอร์ตันเป็นสายดึงเกมสายยันเสมอนะครับคิดว่าจะมายันเสมอนิวคาสเซิลได้แล้วก็คงจะออกสกอร์ต่ำนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นไปตามนั้นเลยครับผิดคาดเลยนะ เต็งก็แพ้นะครับเนื่องจากเป็นรองเอเวอร์ตันแล้วก็สูงเต็มเกมด้วยนะครับผมให้ต่ำเต็มเกมนะคู่แรกไม่เป็นไปตามคาดนะครับส่วนคู่ที่ 2 ผมให้บอลมัดนะครับผมให้เซาท์แฮมป์ตันนะซึ่งคิดว่าเล่นในบ้านน่าจะมีความเหนือกว่าบอลมัดแล้วก็แรงจูงใจด้วยนะครับเซาท์แฮมป์ตันแพ้ไป0-1นะครับเสียเต็มนะครับสำหรับทางคู่ที่2เอาส่วนคู่ที่ 3 ผมก็ได้ชี้แจงไปว่าราคาเต็งมันแปลกๆนะครับแต่ก็เน้นไปแมนยูก่อนก็แล้วกันเพราะว่ายังอยู่ในราคาเสมอใครเล่นเต็งก็เจ้านะครับสูงเต็มเกมตามผมก็กินเต็มนะฮะเอาส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมให้เซบีย่านะครับก็ชนะไป 0-1 แล้วก็เล่นบอกให้ไปเล่นที่ต่ำเต็มเกมด้วยนะครับคู่นี้กินทั้งต่ำแล้วก็เต็งนะครับ2คู่แรกไม่โดนใจนะครับแต่2คู่สุดท้ายโอเคอยู่นะฮะโอเคนะฮะก็มาพูดคุยกันต่อในส่วนของฟุตบอลในวันนี้ก็แล้วกันนะฮะ มาเข้าสู่เนื้อหาการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 28 เมษายนวันศุกร์วันแห่งบอลรองยกมาพูดคุยกัน 4 คู่นะครับ1คู่จากบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 คู่จากเซเรียอาตาลีและก็อีก 1 คู่จากทางลาลิกาสเปนนะครับเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนโบคุมวันนี้เปิดบ้านพบกันมาเยือนของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแข่งกันในเวลา 1:30 ถ้าพูดถึงเจ้าบ้านโบคุมนะครับในฤดูกาลนี้ฟอร์มส่วนใหญ่จะเกิดการเสมอ แพ้นะครับชัยนี่หาเปอร์เซ็นต์ได้ยากนะถ้าจะหวังโบคุมชนะดอร์ทมุนด์ถือว่าหวังยากนะครับแต่ถ้าหวังเสมอยังหวังได้อยู่นะครับแล้ววันนี้โบคุมเล่นในบ้านด้วยแต่ถ้ามองกลับไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็โบคุมดูเป็นรองไปเยอะเลยนะครับตอนนี้สถานการณ์ดอร์ทมุนด์ก็คือยังอยู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์กับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ1แต่ว่าคะแนนพวกเขานำบาเยิร์นไปแค่1คะแนนเองนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของดอร์ทมุนด์ก็คือการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับบางครั้งเสมอบางครั้งถึงกับแพ้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าผลงานช่วงหลังๆจากการเยือนดอร์ทมุนด์ดูไม่ค่อยดีนักนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาช่องชิงกันนะแต่ถ้ามองรวมๆแล้วก็สถิติทุกๆอย่างนะครับยังยกไปทางที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับคู่ที่2เลเช่กับอูดิเนเซ่นะครับไม่ต้องมองเยอะผมยังอยู่ดูว่าอูดิเนเซ่ยังดูมีความเหนือกว่าทางเลเช่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มในช่วงนี้แล้วก็อันดับตารางคะแนนนะครับอูดิเนเซ่น่าจะหวังชัยได้มากกว่าเจ้าบ้านเลเช่นะครับแข่งกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะฮะคู่ที่3สเปเชียกับมอนซ่าตอนนี้ฟอร์มมอนซ่าโหดนะครับผมน่าคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่น่าเลือกอยู่ทีมหนึ่งนะสเปเชียก็เริ่มจะแผ่วๆลงนะครับถ้าโมเมนตัมในเรื่องบวกผมยังยกให้กับทีมเยือนมอนซ่านะครับแล้วคู่สุดท้ายโอซาซูน่ากับเรอัลโซซิดัดถ้าพูดถึงสภาพทีมผมว่าน่าจะพอๆกันนะครับมีสิทธิ์ที่จะเสมอกันสูงมากๆเลยนะแต่ถ้าโดยรวมในฤดูกาลนี้นะครับผมยังคิดว่าเรอัลโซซิดัดยังดูดีกว่าโอซาซูน่าอยู่นิดนึงนะครับแข่งกันเวลา 2:00 นนะครับสำหรับลาลิก้าสเปนในคู่นี้นะฮะก็พูดถึงคร่าวๆกันแล้วก็ไม่ค่อยจะมีข้อมูลกันเยอะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามเหมือนในคู่อื่นๆที่ผมเคยวิเคราะห์กันมานะฮะก็ไปดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับราคาต่อกับราคาจ่ายนะครับมาที่ทางโบคุมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ราคาเปิดมาแค่ 751 กับ 1.25 ราคาพอสมเหตุสมผลอยู่นะครับราคาจ่ายตอนนี้ไปทางทีมต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่ต่ำเต็มเกมนะครับแต่ว่าราคาเปิดถือว่ามาสูงนะ3 3.25 3.5 นะครับรู้สึกว่าย้อนแย้งกับราคาจ่ายนิดนึงนะสูงต่ำครึ่งแรกยังคับๆอยู่นะครับผมยังไม่อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นะสรุปก็ดอร์ทมุนด์กับต่ำเต็มเกมนะครับมาคู่ที่2นะครับทางเลเช่กับอูดิเนเซ่นะครับวันนี้ราคามาแค่เสมอกับปอปอแค่นั้นเองนะราคาจ่ายไปที่ทางเลเช่เจ้าบ้านนะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่ต่ำเต็มเกมราคาเปิดมา2กับ2กว่านะฮะครึ่งแรกยังคับๆอยู่นะยังไม่แนะนำนะฮะ สรุปก็จ่ายเลเช่นะครับแล้วก็ต่ำเต็มเกมนะสำหรับคู่ที่2นี้คู่ที่3สเปเชียมอนซ่าราคามาคล้ายกันเลยนะครับเสมอกับปอปอแค่นั้นเองใครชนะก็ได้กินกันเลยนะฮะราคาจ่ายตอนนี้ไปทางทีมเยือนมอนซ่านะครับสูงต่ำเต็มเกมเปิดมาน้อยเหมือนกันนะครับ2กับ2กว่าราคาจ่ายที่สูงเต็มเกมนะครับสูงแรกก็เล่นได้คู่นี้ยังมีสูงต่ำที่ราคาจ่ายไปอยู่นะครับสรุปมอนซ่าสูงเต็มเกมสูงครึ่งแรกนะฮะมาคู่สุดท้ายโอซาซูน่ากับเรอันโซเซดัดนะครับวันนี้โซเซดัดมาเป็นทีมต่อเพดานเริ่มที่เสมอปอปอกับ 0.5 ขอแค่1ลูกนะครับสำหรับโซเซดัดก็ได้กินเต็มกันแล้วนะฮะราคาจ่ายตอนนี้จ่ายไปนิดนึงทางโซเซดัดนะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่สูงเต็มเกมแต่ราคาเปิดมาน้อยมากนะครับเริ่มที่ 1.75 กับ 2 ขอแค่ 2 เพื่อเจ้านะครับ3เพื่อกินเต็มนะฮะสูงครึ่งแรกยังจ่ายไปอยู่นะครับที่ครึ่งแรกนะสรุปก็สูงครึ่งแรกสูงเต็มเกมแล้วก็ทางเรอัลโซเซดัดนะครับจบกันแล้วนะสำหรับในส่วนของการดูราคาต่อราคาจ่ายนะครับมาดูตรงนี้กันต่อดีกว่านะครับในส่วนของ Line up แล้วก็สถิติย้อนหลังของแต่ละทีมนะฮะ เริ่มที่ line up ของทางโบคุมนะครับวันนี้มาในแผน 4-2-3-1 นะครับทิ้งทางฮอปแมนกับอาซาโนะเป็นกองหน้านะครับซึ่งก็มีตัวอันตรายอยู่แค่ 2 ตัวนะสำหรับทางโบคุมนะครับยังหวังสกอร์ได้นะสำหรับ 2 ตัวนี้มีความเร็วความคล่องแล้วก็ยิงประตูได้เกือบตลอดนะฮะเราข้ามมาดูทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับหน้ามีเมเลนฮอยเลอร์แล้วก็อเดเยมี่นะครับกลางมีจูดบิลลิงแฮมเอเมเรชานแล้วก็บรันต์มีคนนี้ก็น่าจะสบายใจขึ้นได้เยอะนะครับสำหรับในส่วนของการทำเกมแดนกลางของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะหลังมีไรอัลสันนะครับซูเล่มาร์คฮุมเมลแล้วก็เกเรโรนะครับปกติเกเรโรจะเล่นเป็นปีกซ้ายนะวันนี้ขยับมาเป็นแบ็กซ้ายนะครับโคเบลเป็นผู้รักษาประตู รู้สึกว่าแผนของดอร์ทมุนด์ที่จัดมาในตอนนี้นะอาจจะมีการสลับตำแหน่งแล้วก็อาจจะใช้ตำแหน่งจำเป็นนะครับใช้เกเรโรมาเป็นแบ็กซ้ายแทนก็แผนก็อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับตารางคะแนนตอนนี้มี 60 คะแนนนำบาเยิร์นไปแค่ 1 คะแนนนะครับอันดับตารางคะแนนก็เลย แต่ในส่วนของเรื่องจำนวนการแข่งขันเท่ากับบาเยิร์นอยู่นะครับแพ้นัดไหนนัดหนึ่งก็อาจจะยกแชมป์ให้กับทีมอันดับ 2 อย่างบาเยิร์นไปได้เลยนะฮะส่วนทางโบคุมมี 27 คะแนนนะครับมีแรงจูงใจคือการหนีตกชั้นอยู่นะครับซึ่งโดนทางสตุตการ์ดแล้วก็ชาวเก้ตามหลังมาอยู่นะครับยังไม่ปลอดภัยนักนะสำหรับทางโบคุมนะฮะส่วนใหญ่การเจอกันยกชัยไปที่ทางโบคุมนะครับแปลกมากนะชนะไป 4 ครั้งเสมอ 2 โบดอร์ทมุนด์ชนะไป 3 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่ได้เล่นบอลถ้วยของทาง DFB โพคาวนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไปได้1-2นะครับในส่วนบอลลีกนะครับดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านชนะ 3-0 แพ้โบคุม 3-4 ในเดือนเมษายนปีก่อนนะครับรู้สึกว่าดอร์ทมุนด์จะไม่สันทัดกับทางโบคุมสักเท่าไหร่นะ มีชนะมีแพ้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็บชัยของทางโบคุมนะครับสำหรับในส่วนของ head to head แต่ในเรื่องของสกอร์นี้มักจะมาในส่วนของสูงเต็มเกมนะครับ3ลูกขึ้นไปมักจะยิงกันประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของฟอร์มนะครับโบคุมเล่นในบ้านแพ้วบวก 1-5 นะครับโอ้โหไม่น่าจะไว้ใจเลยนะถ้าดูจากนัดล่าสุดเสียประตูไปตั้ง 5 ลูกนะครับเสมอยูเนียนเบอร์ลิน 1-1 นะครับมาเสมอทีมใหญ่ซะงั้นนะทีมที่ฟอร์มดีในปีนี้นะอย่างเบอร์ลินนะครับแล้วก็แพ้ตุตการ์ด 2-3 นะครับแพ้เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 เสมอทีมใหญ่แต่แพ้ ทีมกลางตารางท้ายตารางแปลกเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะ RB ไลป์ซิกโอ้โหชนะไลป์ซิกนะครับแต่ดันไปแพ้วบวกก็ รู้สึกว่าเป็นฟอร์มที่ ยังมองไม่ออกว่าโบคุมจะเปิดหน้ามาแบบไหนนะครับมาทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ3นัดหลังเล่นในบ้านนะชนะแฟรงก์เฟิร์ต 4-0 กับชนะยูเนียนเบอร์ลิน 2-1 นะครับแต่เกมเยือนในตรงนี้นะก็คือเจอตุตการ์ดเสมอ 3-3 นะครับ เยือนไลป์ซิกแพ้ 2-0 เยือนบาเยิร์นแพ้ 4-2 ก็ต้องบอกว่าเจอเกมใหญ่ไป 2 ครั้งในการเยือนนะครับก็เลยทำให้สถิตินี้ดูไม่ค่อยดีนะฮะ ขอดูกันนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของการเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากสถิติการเจอกันนะครับต้องบอกเลยว่าสถิติสูงเต็มเกมควรเล่นมากๆเลยนะคู่นี้ผมอาจจะไม่เชื่อราคาที่จ่ายไปนะครับน่าจะหยอดที่สูงแรกกับสูงเต็มเกมนะฮะเอามาดูในส่วนของทางโบคุมและผลงานของพวกเขานะครับ5นัดหลังนี้สกอร์ชนะ1ครั้งกับไลป์ซิกนะครับเสมอ2ครั้งนะฮะแล้วก็แพ้2ครั้งนะครับผลงานก็ยังหวังอะไรไม่ได้นะสำหรับโบคุมผลงานการเล่นในบ้านชนะไลป์ซิกแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเจอทีมไหนก็แพ้ตลอดนะครับเล่นในบ้านนี้เก็บชัยไม่ได้เลยนะครับสำหรับใน5นัดหลังแพ้ชาลเก้ไฟบวกสตุตการ์ดวอล์ฟบวกนะครับแน่นอนราคาก็ย่อมแพ้ไปด้วยนะครับผลงานในบ้านรู้สึกว่าจะกินไม่ค่อยได้กินนะครับสำหรับทีมโบคุมนะฮะเรามาดูการเยือนของทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานการเยือนช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับแพ้เชลซีบาเยิร์นไลป์ซิกแล้วก็เสมอกับทางสตุตการ์ดนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยก็คือเป็นเกมที่เจอกับทีมใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเจอกับกลางตารางท้ายตารางพวกเขาก็ รู้สึกว่ายังเก็บใช้ได้อยู่นะครับผมขอดูผลงานการเยือนอีกนิดนึงผลงานการเยือนใน5นัดล่าสุดนะครับเริ่มตั้งแต่การแข่งขันกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เก็บชัยไม่ได้เลยนะ เสมอชาลเก้ 2-2 นะครับแพ้บาเยิร์นแพ้ไลป์ซิกแล้วก็ล่าสุดเสมอสตุตการ์ดมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่เก็บชัยได้ต่อเนื่องไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้านนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ ผมก็มีพะวงนิดนึงกับฟอร์มดอร์ทมุนด์นอกบ้านนะครับแต่ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วผมคิดว่าดอร์ทมุนด์น่าจะมีสิทธิ์ที่จะต้องเก็บ3แต้มได้มากกว่าโบคุมนะครับแต่ถ้าเทียบแรงจูงใจโบคุมก็ยังมีอยู่นะครับในการหนีตกชั้นแรงจูงใจถือว่ามีต่างกันนะครับแต่พลังแรงจูงใจน่าจะมีเท่ากันนะแต่มาเทียบกับความเหนือกว่ากันดีกว่านะครับผมคิดว่า3แต้มนี้น่าจะเป็นของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะชนะในสกอร์ที่ไม่ขาดแนะนำต่อไปที่1เลยนะครับ1ก็เจ้า2เพื่อกินเต็มนะครับไม่น่าจะมีเสมอถ้าดูจากนัดล่าสุดของโบคุมแล้วก็รู้สึกว่าแผงหลังมีปัญหามากๆเลยนะครับก็หวังว่าดอร์ทมุนด์จะมาชนะนะครับจะมาชนะทางโบคุมได้นะเพราะว่าตอนนี้ ระดับทีมมันดูเหนือกว่านะครับแต่ถ้าในส่วนอื่นๆก็รู้สึกว่าจะเท่าๆกันนะฮะ คู่นี้ก็อาจจะไม่ไว้ใจดอร์ทมุนด์สักเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากความได้เปรียบแล้ว ดูเป็นต่อมากกว่านะเลือกเล่นไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็สูงต่ำผมตามสถิติเลยนะครับสูงแรกสูงเต็มเกมนะฮะ เอามาดูเลเช่กับอูดิเนเซ่นะครับเลเช่มาในแผน 4-3-3 นะครับส่วนอูดิเนเซ่มาในแผน 3-5-2 นะครับหน้ามีซักเซสกับเบโต้นะครับตัวนักเตะยังหวังสกอร์ได้อยู่นะครับสำหรับกองหน้าอูดิเนเซ่ผลงานอยู่อันดับ 9 มี 42 คะแนนครับส่วนทางเลเช่อยู่อันดับ 16 มี 28 คะแนนนะครับหลุดพ้นโซนอันตรายอยู่แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนักนะครับถ้าดูจากแรงจูงใจผมว่าเลเช่น่าจะอยากมีความอยากมี3แต้มมากกว่าทางอูดิเนเซ่นะครับจากการเจอกันเลเช่เก็บชัยไม่ค่อยได้นะครับชนะไป2ครั้งแล้วก็เสมอ1แล้วก็อูดิเนเซ่ชนะไป6ครั้งนะครับล่าสุดที่ไปเยือนเลเช่ทางอูดิเนเซ่ชนะไป0-2ในส่วนของขับกระชับมิตรนะครับแต่เล่นในลีกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ช่วงหลังๆที่ผ่านมายังสู้ได้นะครับสำหรับเลเช่เสมออูดิเนเซ่จากการไปเยือนครั้งก่อน 1-1 นะครับแล้วก็ชนะอูดิเนเซ่1ครั้งจากการไปเยือนอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 นะครับโอ้โหรู้สึกว่าหลังๆมานี้อูดิเนเซ่จะแพ้ทางนะครับถ้าดูนับจากยุคนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าอูดิเนเซ่มีความเหนือกว่าถ้าดูจากฟอร์มก็ ดูดีกว่าเห็นนะครับเลเช่เก็บชัยไม่ได้เลยนะครับแพ้มิลาน 2-0 เสมอซัมโดเรีย 1-1 แพ้นาโปลีแพ้เอมโปลีแพ้ฟิอออย่างละ1ประตูนะครับส่วนอูดิเนเซ่ชนะทางเครโมเนเซ่ล่าสุด 3-0 ในบ้านนะครับแต่เกมเยือนยังรู้สึกว่ามีความน่าเป็นห่วงอยู่นะครับแพ้โรม่า 3-0 นะครับแพ้โบโลญญา 3-0 นะครับแล้วก็เสมอทางมอนซ่า 2-2 ชนะมิลาน 3-1 ถ้าเล่นในบ้านผมว่าอูดิเนเซ่เป็นทีมที่แกร่งทีมหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นทีมที่เล่นดีในบ้านนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนดูว่าผลงานนอกบ้านเป็นยังไงในฤดูกาลนี้นะครับ อาการเจอกันส่วนใหญ่ออกสูงแรกนะครับเต็มเกมมาบ้างไม่มาบ้างแนะนำหยอดไปที่สูงแรกก็พอนะฮะผลงานเลเช่ก็ไม่ค่อยจะดูดีนะครับแพ้ตลอดไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้านนะครับทำดีที่สุดก็แค่เสมอซามโดเรียในนัดก่อนหน้านี้นะครับ1-1 ยิ่งผลงานการเยือนนะครับก็ไม่ค่อยจะดูดีนะเสมอ2แพ้3นะครับใน5นัดล่าสุดนี้หวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับสำหรับเลเช่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านดูทางอูดิเนเซ่กันหน่อยนะครับอูดิเนเซ่เรารู้สึกว่าแผนหลังๆมานี้ก็ไม่ค่อยจะดูดีเหมือนกันนะครับชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับแพ้ทางโบโลญญากับโรม่าแต่ผลงานส่วนใหญ่เป็นการเยือนนะครับ ผลงานการเยือน ใน5นัดล่าสุดนี้ดูไม่ค่อยดีนะครับเสมอ1ชนะ1กับเอมโปลีแค่นั้นเองแล้วครับที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับแพ้อินเตอร์โบโลญญากับโรม่าก็ต้องบอกเลยว่าเกมที่พวกเขาแพ้จากการเยือนใน4-5นัดล่าสุดนี้ก็คือเป็นเกมที่เจอกับเกมใหญ่นะครับอย่างโรม่าโบโลญญาก็โหดนะครับปีนี้แล้วก็แพ้อินเตอร์แพ้โตริโน ก็ต้องบอกเลยว่าอูดิเนเซ่นะจะแพ้ทีมที่ฟอร์มดีนะครับวันนี้ผมว่า ถ้าเจอกับเกมใหญ่ๆผมคิดว่าไม่น่าเลือกอูดิเนเซ่นะครับแต่วันนี้มาเจอเลเช่ คิดว่าน่าจะเป็นงานเบาไปเลยนะก็หวังว่าอูดิเนเซ่จะมีสิทธิ์มาบุกชนะนะครับอย่างน้อยก็1ลูกนะคิดว่าจะมาสกอร์ประมาณ 0-1 นะครับกับเลเช่นะเล่นไปที่อูดิเนเซ่นะครับแล้วก็สูงครึ่งแรกก็พอนะฮะ คู่ที่3สเปเชียมอนซ่านะครับสเปเชียมาในแผน 4-3-3 นะครับก็เป็นแผนเก่งพวกเขาเนี่ยส่วนมอนซ่ารู้สึกว่าฟอร์มดีนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ทำเงินได้หลายนัดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นทีมรองหรือเป็นทีมต่อนัดล่าสุดนี้ไม่ธรรมดานะครับชนะฟิออเรนติน่ามา3-2 แบบสุดมันเลยนะแผนก็เป็นแผนเดิมๆของพวกเขานะครับก็ใช้โมต้ากับทางคาบารี่เป็นกองหน้านะฮะ ดูการจัดแผนแล้วก็มาในสัดส่วนที่พอๆกันนะไม่ค่อยได้ดูฟอร์มนะครับสำหรับในตัวนักเตะในตรงนี้นะ มาดูผลงานนะครับมี11คะแนนนะครับมอนซ่าอยู่อันดับ12ส่วนสเปเชียมีอันดับอยู่ที่17มี27คะแนนนะครับก็ยังมีแรงจูงใจมากกว่ามอนซ่าก็คือการหนีตกชั้นนะครับเพราะว่าโดนทางเวโรนาตามหลังอยู่มีสิทธิ์ที่จะตกไปอยู่อันดับ 18-19 ได้เลยนะถ้าแพ้นัดนี้นะครับแต่ดูจากการเจอกันครั้งก่อนในไม่นานที่ผ่านมานะครับปลายปีก่อนเดือนตุลาคมมอนซ่าเล่นในบ้านเอาชนะสเปเชียในสกอร์ที่ขาดนะครับ 2-0 อ้าวดูแล้วก็คิดว่ามอนซ่ายังเป็นทีมที่ยังดูเหนือกว่านะครับผลงานสเปเชียก็เป็นสายยันสายแพ้นะครับเสมอซาเรีย 1-1 นะครับแพ้ลาซิโอ 0-3 เสมอฟิออ 1-1 เสมอซาเลตาน่า 1-1 แล้วก็แพ้ซานซูโร 1-0 นะครับผลงานการเยือนดูไม่ค่อยดีนะแต่เล่นในบ้านก็เป็นสายยันอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องคิดว่าสเปเชีย จะไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งฟอร์มมอนซ่าก็โหดนะครับชนะฟิออ 3-2 ชนะอินเตอร์ 0-1 นะครับแต่เสมออูดิเนเซ่ 2-2 ชนะแพ้ลาซิโอ 0-2 เสมอเครโมเซ่ 1-1 นะครับ เดี๋ยวขอดูมอนซ่านิดนึงนะ ว่าควรเล่นหรือเปล่าเวลาเล่นเยือนสเปเชียก็ผลงานอย่างที่บอกนะครับแพ้กับเสมอนะฮะผมขอไม่ดูก็แล้วกันผมขอมาโฟกัสที่มอนซ่านะเพราะผมเล็งไว้อยู่แล้วก็ผลงานของพวกเขารู้สึกว่าจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ ผลงานการเยือนถือว่าไม่ธรรมดานะครับเสมออูดิเนเซ่เสมอเวโรนานะครับนัดล่าสุดชนะอินเตอร์ก่อนหน้านั้นแพ้แค่ซาเลตาน่า 3-0 นะครับ และก็ส่วนใหญ่เกมเยือนก็ถือว่าดีอยู่นะครับเอาง่ายๆมอนซ่าโหดนะผมว่าดูยังไงก็ดูเป็นต่อสเปเชียนะครับถ้าดูจากสถิตินัดล่าสุดที่เจอกันมอนซ่าก็เก็บชัยมาได้แบบ โอเคแล้วนะ 2-0 นะครับสเปเชียไม่น่าจะสู้มอนซ่าได้นะในลักษณะสไตล์บอลด้วยนะฮะ มอนซ่าโหดนะยังไงผมขอตามอีกนัดหนึ่งนะทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนะครับว่ามอนซ่าตอนนี้กำลังมีฟอร์มที่ดูดีอยู่นะฮะคู่นี้อย่างแม้ว่าจะมาเยือนขอจัดไปที่ทีมมอนซ่านะครับแล้วก็สูงต่ำ ขอเล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่จะหยอดได้อยู่นะ เอามาที่ทางโอซาซูน่ากับเรอัลโซเซดัดนะครับวันนี้โซเซดัดมาในแผน 4-2-3-1 นะครับหน้ามีซอลอตคนนี้ก็เป็นดาวซันโวประจำทีมนะครับยิงไปแล้ว10ประตูส่วนทาง โอซาซูน่ามีอาวิล่านะครับไม่ได้ลงสนามยิงไปแล้ว7ประตูมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะครับยังน่าจะเป็น drop เป็นตัวสำรองอยู่นะครับผมรู้สึกว่าทางบอลของโซเซดัดมีสิทธิ์ที่จะสู้โอซาซูน่าได้นะครับดูจากระดับคะแนนตอนนี้ก็ โซเซดัดมี55คะแนนนะครับก็อยู่ใน top 4 ได้อยู่นะครับก็ทำคะแนนต่อไปนะครับเพื่อจะได้ไม่กดดันจากการที่เบติสกับเบียเรลตามหลังมานะครับส่วนโอซาซูน่าก็มี44คะแนนก็ไม่ได้มีแรงกดดันอะไรมากมายนะครับยังถือว่าเป็นอันดับที่ปลอดภัยแล้วก็ยังไงก็ได้นะครับตอนนี้ ผลงานการเจอกันส่วนใหญ่ชัยไปที่โซเซดัดนะครับแต่เป็นการเล่นในบ้านนะครับ 2-0 1-0 1-0 แล้วก็เคยเยือนครั้งหนึ่งชนะโอซาซูน่ามา 0-2 นะครับ ส่วนใหญ่โซเซดัดเก็บชัยนะครับ15 ครั้งเสมอ 8 แล้วก็โอซาซูน่าชนะ 4 ครั้งเองนะฮะเอาง่ายก็โอซาซูน่าจะแพ้ทางโซเซดัดนะฮะ แต่ผลงานโอซาซูน่าก็ถือว่าดูดีนะครับชนะคาดิส 0-1 ชนะเบติส 3-2 นะครับแพ้ราโยเบเกโน 2-1 นะฮะแพ้ชนะทางเอลเชีย 2-1 เสมอบิลเบา 1-1 นะครับส่วนโซเซดัดเสมอเบติสมา 0-0 นะฮะก่อนหน้านั้นชนะไบเยกาโน 2-1 นะครับแพ้บิลเบา 2-0 แล้วก็ชนะทางเกตาเฟ่สูง 2-0 นะครับเยือนบิลาริวแพ้2-0 เกมเยือนดูไม่ค่อยดีนะครับถ้าดูจาก 5 นัดนี้ก็คือแพ้กับเสมอนะแต่ถ้าเล่นในบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะขอดูนิดนึงนะ โอซาซูน่ากับโซเซดัดสูงแรกไม่ค่อยมาสูงเต็มเกมก็ด้วยนะครับส่วนใหญ่ออกต่ำนะครับถ้าใครเชื่อจากสถิติตรงนี้เล่นต่ำเต็มเกมหรือต่ำครึ่งแรกไปได้เลยนะฮะ ผลงานนะครับผลงานของโอซาซูน่า ไม่ดีไม่แย่นะครับ5นัดล่าสุดแพ้2ชนะ3นะครับทีมที่เขาแพ้ก็คือราโยเบกาโนกับเอเลติกบิลเบานะครับที่เหลือเก็บใช้ได้หมดเลยกับคาดิสเบติสเอลเช่นะครับส่วนใหญ่เป็นทีมท้ายตารางผลงานในบ้าน2นัดล่าสุดชนะมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นถือว่าดูไม่ค่อยดีนะเสมอเซลตาบิโก้ชนะแค่บิลเบานะครับที่เหลือแพ้หมดเลยแพ้บิยาริลมาดริดแอตเลติโกมาดริดเกมที่แพ้ส่วนใหญ่จะเป็นเจอกับทีมต้นตารางหรือว่าเกมใหญ่นี่เองนะฮะ ถือว่าโหดอยู่นะครับสำหรับโอซาซูน่าในบ้าน เอามาดูกันทางโซเซดัดกันบ้างนะครับผลงานใน5นัดล่าสุดในบ้านนอกบ้านดูไม่ค่อยดีนะครับแพ้2ชนะ2แล้วก็เสมอ1นะครับผลงานการเยือนเป็นไง โอ้โหไม่น่าเล่นเลยนะแพ้ยันบาเลนเซียที่ผลงานย่ำแย่ในปีนี้นะครับแพ้บาเลนเซียโรม่านะครับเสมอมายอร์กาแพ้บายาริลแพ้บิลเบาแล้วก็เสมอเบติสนะครับใน6นัดล่าสุดนี้คือแพ้2เสมอ2นะครับแต่ก่อนหน้านั้นถือว่าดูดีนะเก็บชัยได้ตลอดนะครับชนะนะครับชนะติดต่อกันเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ายังมีสัดส่วนในความการเก็บชัยในส่วนของ 50-50 อยู่นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็ฟอร์มพอๆกันเลยนะ ฟอร์มพอๆกันเลยนะครับแต่ผมยังมีใจเชียร์ไปที่โซเซดัดอยู่นะครับเพราะว่า ตำแหน่ง top four เนี้ยมันยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับถ้าแพ้หลายๆนัดต่อไปนะครับเพราะว่าพลาดท่ามาจากการเสมอเบติสไปแล้วคะแนนโดนหักไป2แล้วเบติสก็ตามหลังมาอยู่นะครับแค่6คะแนนเองนะครับถ้าพลาดท่าแพ้บ่อยๆอันดับ4นี้อาจจะตกไปอยู่ที่เบียริลหรือว่าเบติสได้นะครับ งานนี้ผมว่าอาจจะเป็นงานยากนิดหนึ่งของโซเซดัดนะครับแต่สำหรับผมคิดว่า แรงจูงใจนี้น่าจะสู้โอซาซูน่าได้นะครับก็เล่นไปที่โซเซดัดแล้วก็ต่ำเต็มเกมนะฮะ สรุปท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับคู่แรกโบคุมดอร์ทมุนด์ ใจพะวงนิดนึงกับการเล่นเป็นทีมเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับแต่ถ้ามาเทียบกับชื่อทีมที่พวกเขาเจอนะครับชื่อชั้นของทีมที่เขาเจออย่างโบคุมและผลงานล่าสุดนี้โดนถล่มมาก็คงจะคิดว่ามีความเหนือกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็มีแรงจูงใจในส่วนของการ ลุ้นแชมป์กับทางบาเยิร์นมิวนิกคะแนนนำห่างไม่มากแค่1คะแนนนะครับอยู่อันดับ1ชั่วคราวไปเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าแรงจูงใจวันนี้สู้ทำให้ผมต้องเลือกดอร์ทมุนด์นะครับจัดที่ดอร์ทมุนด์สูงแรกสูงเต็มเกมนะฮะคู่ที่2เลเช่อูดิเนเซ่นะครับรองเลเช่ไม่ลงจริงๆนะถึงแม้ว่าราคาจะเปิดมาเสมอกับปอปอนะฮะขอเล่นไปที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่นะครับคู่ที่3ไม่คิดมากนะครับเล่นไปที่มอนซ่าฟอร์มกำลังแรงนะฮะคู่ที่4โอซาซูน่าเลือกยากนิดนึงแต่ผมเลือกไปที่เล่นที่เรอัลโซเซดัดทีมเยือนนะครับหวังว่าจะมาเก็บชัยได้อย่างน้อยก็สัก1ลูกนะฮะ สรุปก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้หวังว่าจะเป็นความบันเทิงและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ลงทุนในด้านนี้นะครับหากสนใจรับบินแล้วก็ไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับทรรศนะของดูบอลนอนกินในไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับแล้วก็ฝากไปติดตามดูบอลนอนกิน V1 ใน Facebook Page กันด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับวันเสาร์มีฟุตบอลก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันต่อนะฮะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ